ที่แห่งนี้ครับมีสัตว์ชนิดหนึ่งที่ ตัวเหมือนกับด้วงบ้านเรานะครับ แต่ว่า
ให้ลองไอโฟนใหม่มาถ่ายด้วย
ลำตัวมันจะ คล้ายๆกัน
<laughs> ลองไอโฟนใหม่มาถ่าย
แต่ดูลักษณะแล้วนะครับ เป็นสัตว์ที่มีมารยามากเลย ถ้าเห็นคนเห็นอะไรมาเนี่ย มันจะ ทำเหมือนตายนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้นั้นเอาน้ำให้ดื่ม ให้น้ำให้กิน ตอนนี้กำลังกินน้ำครับกำลังกินน้ำอยู่ เขาเรียกตัวอะไรไม่รู้นะ
ที่อาบน้ำดีนั่นตรงนี้
เนี่ยตอนนี้กำลังกินน้ำเลย
เวลาคนเขาไปอาบน้ำที่นั่น
นะ อ่ากำลังดูดกำลังหาน้ำดูด
เดี๋ยว
คงจะไม่ได้กินน้ำนานแล้วแหละเพราะว่าตรงนี้มันแห้งแล้งเหลือเกิน
มาไปน้ำ
อ่า ดูดน้ำใหญ่เลย นะ ต้องเอาน้ำให้กินอีกผมรู้นะ
เสือมาปูเอากดมา
<laughs> เนี่ยเอาเอาดูดน้ำใหญ่เลย อืม
อ๋อ
แต่น้ำกินแล้ว
ตัวมดเหรอ
ตัวอะไรไม่รู้อาจารย์มันคล้ายๆกระด้วงบ้านเราอ่ะ
กินไหมนะกินน้ำไหมนะ
กินครับกำลังดูดกินอยู่เอามาทีให้ใหม่ได้
มันเป็นลมมั้ง
<laughs> กินน้ำเป๊ปซี่
เอาน้ำนุ่นธรรมดาดูอาจารย์
น้ำแข็งให้มันดิ
แล้วก็ เออ
เอาน้ำแข็งดูซิมันจะกินแบบก้อนน้ำ
อืม
อ่า
เจอน้ำแข็ง จะได้ อยู่นานๆ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันเดินพอเห็นคนมาปั๊บมันจะมันทำเหมือนตายเลยครับ
เนี่ย มันกลัวเด็มันรักษาชีวิตมัน
เหมือนกับอะไรสักอย่าง